สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่ออนจะพาเพื่อนๆมาต่อแถวที่สองนะคะ อ่า ดอกที่สอง แถวที่สองของของเสื้อนะคะเพื่อนๆ ดอกที่สิบสองนะคะ แม่ออนจะพาเพื่อนๆมาต่อดอกที่สิบสองกัน นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนตัวเสื้อ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้หนึ่งดอก ต่อเข้ามุมนะคะ ต่อเข้ามุมอย่างนี้เลย มุมนี้นะคะ ต่อเข้าดอกนี้ ดอกนี้ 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 <laughs> สี่ดอกนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แม่ออนจะพาเพื่อนๆต่อเข้าสี่มุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แม่ออนจะพาเพื่อนๆมาต่อที่เก้าจุดนะคะ เก้าจุด ทีนี้ เก้าจุด ส่วน ดอกที่เราทำไว้ เราก็จะทำ ทำไว้ที่สาม สามกลีบนะคะเพื่อนๆ ทำไว้ที่สามกลีบ แล้วก็ กลีบที่สี่นะคะ กลีบที่สี่เราก็ทำไว้ที่ ห้าหลักนะคะเพื่อนๆ ทำไว้ที่ห้าหลักหลักนะคะ แล้วหลังจากนั้น อ่า เราก็จะมา เริ่มต่อกันเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเริ่มต่อจากจุดนี้นะคะ เราต้อง อ่า เราจะต่อจากจุดนี้ นี่ค่ะ เราจะต่อจากจุดนี้เลย นี่นะคะเพื่อนๆ หยิบดอกฝั่งนี้มา ให้มันเหลือมุมนี้ หนึ่ง สอง สาม กลีบนะคะ เราหยิบกลีบที่สี่นี้มา ค่ะ หลังจากเราได้ห้าหลักแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ X นะคะ แม่ออนใช้เตารีดทับแล้วนะคะเพื่อนๆ มันถึงไม่ย่นนะคะ มันถึงดูดี ตอนที่ยังไม่ทับมัน มันย่นมากเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ หลักนะคะ ใส่หลักในแถว อ่า ในดอกในกลีบที่สี่นะคะ มา ใส่หลักให้เต็มห้าหลักค่ะ เสร็จแล้ว X ลงห่วงติดกันนะคะ ผ่านหัวเข็ม มาลงหลักในห่วงติดกันอีกหนึ่งห่วงนะคะเพื่อนๆ ลงไปที่สี่หลักค่ะ สี่หลักแล้วให้ลงไปอีกหนึ่งหลักเป็นห้าหลักนะคะ เสร็จแล้วให้เราโซ่หนึ่งอ่า เราก็จะไปเอา ห่วงนี้ อีกห้าหลักค่ะ เสร็จแล้วให้โซ่หนึ่งนะคะ ให้แม่ออนเอากลับมาฝั่งนี้ก่อนมันถึงจะมองเห็น โซ่หนึ่งนะคะแล้วเราก็ ไปล้วง กลีบ ต่อดอกต่อในกลีบจุดที่สองกลีบที่สองนะคะเพื่อนๆกลีบที่สองนะคะ ลงหลักไปห้าหลัก เสร็จแล้ว เอ็กลง ห่วงข้างกันนี้นะคะแล้วก็ผ่านหัวเข็ม มาอีกห่วงติดกันเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะต่อในกลีบที่สามนะคะเพื่อนๆ ลงหลักไปห้าหลักเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งไปเลยค่ะกลีบที่สาม กลีบที่สามของเราจะเป็นจุดร่วมนะคะอ่าแล้วก็จิ้มไปจุดร่วมเลย เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง ผ่านหัวเข็มมาลงหลัก ให้เต็มกลีบที่สามนะคะอีก ห้าหลักค่ะ เสร็จจากกลีบที่สามแล้วเราก็เอ็กลง ผ่านหัวเข็ม หลักอ่า ห่วงถัดไปเลยอีกห้าหลักค่ะในกลีบที่ กลีบที่สี่ค่ะ ต่อจุดกลีบที่สี่ ได้ห้าหลักแล้วโซ่ห้าอ่าโซ่หนึ่งไปเลยค่ะกลีบที่สี่ กลีบที่สี่ต้องเป็นดอกนี้นะคะต่อมาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง พลิกงานมา ผ่านหัวเข็มลงกลีบที่สี่ให้เต็มนะคะ สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้ว X ค่ะ X ห่วงติดกันเลย เสร็จแล้วพันหัวเข็ม มาลง ห่วงนี้ ทำเป็นกลีบที่ห้าค่ะ ห้าหลักนะคะ เสร็จแล้วเราก็โซ่หนึ่ง ไปเลยค่ะ ก็จะเป็นจุดร่วมอีกนะคะเพื่อนๆในจุดร่วม จิ้มเลยค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มมาลง กลีบที่ห้าให้เต็มนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราเต็มแล้วเราก็ ล้วงเหมือนเดิมค่ะ X เสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็ม มาห่วงถัดไปเลย ห่วงที่อ่ากลีบที่หกนะคะเพื่อนๆกลีบที่หกได้ห้าหลักแล้วโซ่หนึ่ง ไปเลยค่ะเราก็ไปกลีบที่หกกัน อยู่ดอกนี้นะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งกลับมา ลงห้าหลัก ในกลีบที่หกค่ะ เมื่อเราได้ห้าหลักแล้วเราก็เอ็กลง ห่วงติดกันเลยพันหัวเข็ม ไปห่วงที่ถัดกันไปเลยนะคะในกลีบที่เจ็ด อีกห้าหลักนะคะ เสร็จแล้วเราโซ่หนึ่งนี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ นี่ค่ะจุดร่วมแล้วก็กลีบจุดร่วมแล้วก็กลีบ ทีนี้เราก็จะข้ามมาดอกนี้นะคะ ดอกนี้ก็จะเป็นจุดร่วมเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ดอกนี้เขาจะเป็นดอกสุดท้ายดอกที่สิบสองในแถวที่สองนะคะ เราต้องปิดงานนะคะ ปิดงานมันก็จะมี จุดร่วมเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะมันสี่ดอกนะคะเนี่ยนะคะ ปิ้ง แล้วก็โซ่หนึ่ง พลิกงานกลับมา เราก็ลงหลักให้เต็มนะคะ สอง สาม ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะได้เจ็ดจุดแล้วนะคะและอีกสองจุด เสร็จแล้วเราก็ จุดที่แปดนะคะ เราก็ ลงหลักเหมือนเดิม ห้าหลัก เสร็จแล้วเราก็โซ่หนึ่งไปเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็มากลีบตัดไปเลย โซ่หนึ่ง พลิกงานกลับมา ลงหลักให้เต็มกลีบนะคะอีกห้าหลัก เสร็จแล้วก็ X กลีบสุดท้ายนะคะกลีบที่เก้าอ่าเลยค่ะ ระวังไหมเป็นถั่วงอกนะคะ เราต้องดึงให้หมด เมื่อเราได้ห้าหลักแล้วตัวหนึ่งค่ะไปเลยค่ะจุดสุดท้าย นี่ค่ะ พลิกมา พลิกงานมา เอานิ้วกลางปิดดอกเริ่มต้นเราไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ อ่าทีนี้เราก็มาล้วงลง ห่วงสุดท้ายดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาเข็มไป จิ้มไปเสียวหัว หัวหลัก หัวหลักโซ่แรกของเรานะคะแล้วก็เลื่อนมาเลย ล็อกปั๊บ ตัดปุ๊บ ดึงออกปั๊บ เดี๋ยวแม่ออนจะเอาให้ดู นี่ค่ะที่เราต่อเมื่อตะกี้นี้ นี่ค่ะเพื่อนๆที่เราต่อเมื่อตะกี้นี้เห็นไหมคะ เราต่อเข้าไปแม่อ่อนพาเพื่อนๆต่อที่เจ็ดจุดนะคะ อ่าต่อที่เก้าจุด หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะแม่อ่อนพาต่อที่เก้าจุดหรือว่าเก้ากีบ เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่นะคะตรงนี้จะเหลือจะเหลือสาม สามกลีบนะคะเพื่อเราจะได้ต่อดอกแถวต่อไปนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คลิปนี้แม่ออนพาเพื่อนๆต่อที่เก้าจุดนะคะ ต่อเข้าสับเข้าไปตัวไหนเลยนะคะ เพราะมันจะเป็นแถว อ่า เป็นดอกที่สิบ สิบสองของแถวสองนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย ได้ ได้สอง ได้สองแถวแล้วนะคะ ได้ยี่สิบสี่ดอกแล้ว แล้วทีนี้ เดี๋ยวแม่อ่อนก็จะพาเพื่อนๆมาขึ้น อ่า มาขึ้น อ่า บ่าไหล่เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่อ่อนจะพาเพื่อนๆขึ้นบ่าไหล่นะคะ เพื่อนๆขึ้นบ่า แล้วก็ หลังจากนั้นเราค่อยมาต่อ ต่อตัวเสื้อลงมาอีกนะคะ ยาวสั้นแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อ่า คลิปนี้แม่ออนก็ฝากแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ แชร์ได้เลยนะคะ แชร์ได้นะคะ แม่ออนไม่ได้หวงวิชานะคะ แชร์เก็บไว้ดู แชร์ไปให้เพื่อนๆดู ได้เลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวเสื้อได้สองแถวนะคะเพื่อนๆ ยี่สิบสี่ดอกนะคะ แล้วก็แม่ออนต่อแขนขึ้นอีกสี่ดอกนะคะ อัปเดตแม่ออนได้ยี่สิบสี่ดอก ยี่สิบแปดดอกนะคะ แขนสี่ รอบตัวสองแถว ยี่สิบสี่ เป็นยี่สิบแปดดอกนะคะ ก็ลองต่อดูค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ ต่อหนึ่งข้างค่ะ แล้วอีกหนึ่งข้างแม่ออนก็จะ ไว้สอน อ่า วิธีการต่อแขนให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่า แม่ออนก็ อ่า ลองเดินเข้าป่าก่อน <laughs> เนี่ยค่ะ เดินเข้าป่าก่อน ก็ต่อได้หนึ่งข้างเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แม่ออนจะทำเป็นทรงนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แล้วหลังจากนั้นแม่ออนก็จะทำแขนย้วยลงมา แล้วก็ คอก็ว่าอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า ต่อไปได้ตรงนี้ก็หนึ่ง สอง ด้านหน้าสอง ด้านหลังสองเป็นสี่นะคะ ตรงนี้สองแถว ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดดอก ต่อไว้ก่อนนะคะ อ่า แล้ววันนี้ก็จะทำคลิป อ่า ต่อช่วงแขนอีกข้างหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วหลังจากนั้นความยาวของ ของตัวเสื้อก็ อ่า แม่ออนก็จะทำลงมาอีกสักสามแถว นะคะ อ่า นี่นะคะ สามแถวแล้วค่อยทำระบาย ส่วนเพื่อนๆยาวสั้นแล้วแต่นะคะ ทำใส่ กับตัวเองเลยนะคะว่าเราอยากได้ยาวได้สั้นนะคะในตัวเสื้อ คอก็จะประมาณนี้ แขนก็จะประมาณนี้นะคะ ค่อยๆไปนะคะค่อยๆไปกับแม่อร ทีละก้าวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแขนก็ลองต่อไว้ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ แขน ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย อัปเดตค่ะ